ก็ดีได้ไปที่อินเดียก็ไป บูชา สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน ไปภาวนาตอนกลางคืนที่ ที่เจดีย์พุทธคยา พอสองทุ่มเนี่ยเราก็ออกไปไปถึงเจดีย์ สว่างแล้วก็กลับมา ไปแขกมันไม่ให้เข้า มันปิดประตู เราก็เอารูปีไปจ้างมัน <laughs> ยี่สิบรูปีสามสิบรูปีรีบเปิดประตูผลักหลังเข้าไปเลย <laughs> เราเอ๊ะมัน คอร์รัปชันเนี่ยมันมีทุกทุกที่แล้วแขกมันยิ่งเอาดี เราก็ไปให้สินบนเข้าไปนั่งภาวนาอยู่ในนั้นสว่างเราก็ออกมา บางทีไปพักอยู่ที่พุทธคยาก็สองสามคืนนะครับไปทุกคืนอยู่สว่างทุกคืน ก็ดีใจ ได้ไปเห็นสถานที่ที่สำคัญ แต่ก่อนอ่านในพุทธประวัติ ก็เห็นแต่ในพุทธประวัติที่นี่ไปเห็นด้วยตาเนื้อ แต่ในตานิมิตก็เคยเห็น ตอนที่บวชมาได้เป็นเป็นพระได้สี่พรรษา นิมิต เห็นพระอาจารย์ท่านมา เดินจงกรมอยู่ จิตมันสงบก็เลยไปยืนอยู่ที่โคนไม้ สำรวมอยู่ในอารมณ์สมาธิ เห็นพระท่านลอยอยู่บนอากาศเหนือยอดไม้ขึ้นไป ท่านบอกว่า เราเป็นห่วงเธอ เธอเคยเป็นลูกศิษย์ของเราในสมัยครั้งพุทธกาล เธอเคยเป็นบวชเป็นสมณเณรน้อย ไปธุดงค์กรรมฐานกับเราอยู่ในป่าดงดิบแห่งหนึ่ง ในประเทศอินเดีย แต่เธอยังไม่ได้สำเร็จจิตเป็นพระอรหันต์ เธอเป็นไข้ป่าตาย ในขณะที่ท่านพูดเนี่ยมองเห็นภาพตัวเองอยู่ในประเทศอินเดีย เป็นเณรน้อยสะพายบาตร แบกกด เดินนำหน้าท่านอาจารย์ไป ไข้มันขึ้นสูงเกิดชักในขณะที่เดินอยู่นั้น ล้มลงขาดใจตายในตอนนั้น มองเห็นท่านอาจารย์กำลังก้มลงจะอุ้มเราอยู่ ในภาพเกิดขึ้น พอท่านพูดว่าเธอเป็นไข้ป่าตาย เห็นภาพนั้นเลยเป็นเณรตัวเล็กอายุประมาณสิบขวบ ถ้าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตอนนั้นโอ้ยไม่ได้มาเกิดแล้ว เสียดาย สิ่งที่เราคิดไว้ในใจแต่ก่อนเราภาวนาใหม่ๆคงจะไม่เคยได้บวชเคยไม่เคยได้พบพระพุทธศาสนา ไม่เคยได้รักษาศีล ไม่เคยภาวนา พอมาเห็นจุดนี้โอ้ยมันดีใจ ดีใจมากที่สุด เดินจงกรมเนี่ยเหมือนกับเท้ามันลอยอย่างนี้เลย แค่เห็นเป็นภาพสมณเณรในสมัยครั้งพุทธกาลนะ ท่านอาจารย์ท่านก็บอกว่า ให้เธอตั้งจิตตั้งใจปฏิบัติ แล้วเธอจะรู้เองเห็นเอง ท่านยืนอยู่เหนือบนยอดไม้บนอากาศ เราคือพระอุปคุต แต่ท่านก็ลอยไป โอ้ยปิติที่ไหน ไม่รู้มารวมมาจากที่ไหนความสุข พรรษานั้นปีห้าร้อยสิบสี่ ปีห้าร้อยสิบสี่ในพรรษานั้นตลอดทั้งพรรษาได้นิมิต หลายภพหลายชาติที่บวชในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่แต่ภพนี้ภพเดียว แล้วเสร็จจากนั้นมาประมาณเดือนหนึ่ง ก็ได้นิมิต เห็นภาพตัวเองบวชใน พระพุทธศาสนา คงจะเป็นเมืองไทย คงเป็นเมืองไทย บวชได้เจ็ดพรรษา ควายมันชนตาย ควายชนพระตาย <laughs> มันฟิต แหลกลานมันทั้งตัวเลย ตายเพราะควาย ที่นี่สะพายบาตร แบกกดเดินไปจะขึ้นเขา พอจะขึ้นเขาเนี่ยไปถึงกลางหมู่บ้านมีโยมผู้หญิงคนหนึ่ง ลงจากบ้านมา ในภาพนิมิต เป็นภาพเก่าย้อนอดีตชาติ โยมผู้หญิงคนนั้นลงมามาคุกเข่านั่งอยู่ข้างหน้าโอ้ยอย่าเพิ่งไปปวดแม่เสียก่อนก่อนจะไป เอ้า จะปวดยังไงโยมจำลูกไม่ได้มั้งเนี่ยอาตมาไม่ใช่ลูกโยมนะ ท่านนั่นแหละจำโยมแม่ไม่ได้ แม่นี่คือโยมของท่านในอดีตชาติ แม่ปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นคนหนึ่ง แม่เนี่ยเป็นคนในอดีตชาติ ก่อนที่จะไปที่ไหนนะให้โปรดแม่เสียก่อนเออถ้าเป็นแม่ของอาตมา นั่งลงให้ดี ก็ยืนอยู่ยืนสอนนะ ถ้าเป็นแม่ของอาตมาให้ตั้งจิตกำหนด น้อมใจไปถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เรียกเรียกว่าไตรสรณคม น้อมจิตเข้าไปสู่ หน้าอก กำหนดบริจิตบริกรรมจิตให้เป็นหนึ่ง คือรักษาอารมณ์จิตให้เป็นอารมณ์อันเดียว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นี่คือน้อมใจเข้าไป ประมาณสักห้านาที โยมประนมขึ้นโอ้ยแม่พ้นแล้วแม่พ้นแล้วแม่รู้แล้วโยมแม่รู้แล้ว ไม่ต้องห่วงแม่อีกหรอกจะไปที่ไหนก็ไปได้แต่ระวังก่อนนะ ก่อนจะไปให้ระวังตัวให้ดีอย่าให้ควายมันซนตายเหมือนแต่เหมือนกับชาติก่อน ชาติก่อนลูกบวชได้เจ็ดพรรษาควายมันซนตาย พอพูดอย่างนั้นน่ะเห็นเรา ฝูงควายมันวิ่งมา เรากำลังจะปีนขึ้นก้อนหินก้อนใหญ่ๆ วัวควายเนี่ยกระโดดขึ้นก้อนหิน มันลื่นไหลลงมา ควายมันก็ลุมฟิตเรา แหลกหมดทั้งตัวเลย เละหมดเลยตาย จากนั้นมาโอ้ยไปที่ไหนเนี่ยกลัวควายเลย <laughs> ควายไม่ชอบไล่เลยวิ่งขึ้นจอมปลวกเลย <laughs> แต่ก่อนนะไปเดินเวลาเดินทางไงฝูงควายมันเห็นพระมันโอ้ยมัน วิ่งมาเป็นฝูงๆเลยพวกเราก็ต้อง รีบขึ้นจอมปลวกเลย <laughs> ระวังเลยแต่แต่นั้นมาแต่ก่อนไม่กลัวเลย มีเที่ยวหนึ่งมันมันไปจนจริงๆเลย มันหลบไม่ไม่ได้ เพราะอยู่กลางทุ่งนาไม่มีจอมปลวกนะ ควายมันมาวิ่งมาเป็นฝูง มันจะมาถึงอย่างนี้ ใกล้ๆอย่างตาเนี่ยไหม เรามี ล่มไหมล่มที่อยู่จากปัจจุบันเรากดสวิตช์มัน กดตึ๊บเนี่ยมัน พอมัน กลางออกมาตึ้ง ควาย ล้มแบบนั่งเลยไหมร้องโอ้เสียงดัง ควายจะวิ่งหนีหมด เราก็ลุกขึ้นเราก็ยืนตัวสั่น นี่มันอยู่กลางทุ่ง นี่เจอเกือบเกือบเกือบจะตาย ระวังถึงขนาดนั้นยังเกือบตายอีกเลย นี่มีโยมแม่ในอดีตชาติมาเตือน นะ ที่มีอยู่หลายภพหลายชาติที่ได้นิมิตก็รู้สึกว่าดีใจ ที่ได้ปฏิบัติ มาทุกภพทุกชาติมาถึงว่าเราไม่ได้สำเร็จจิตเป็นพระอรหันต์แต่ว่าเราก็ได้สั่งสมมาเยอะ มากมายพอสมควร อืม ก็ดีใจ นะกรรมเก่ากรรมใหม่ก็พอที่จะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นก็รู้จักรู้จักปล่อยรู้จักวาง ไม่รู้ไม่อาฆาตพยาบาท เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นมา ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นในจิตจะไม่ปล่อยไม่วางมันจะอาฆาตพยาบาทวิบากกรรมนั้นจะไม่หมด ถ้าเรามีคนมาด่ามาเบียดเบียนเรา อย่างนี้ เราเคยมีกรรมกับเขาในอดีตชาติเนี่ยเราไม่เห็นเนี่ยเราจะต่อต้านนะ เป็นคนแต่มึงนั่นเหรอ กูก็เป็นคนเหมือนกันมีตีนมีมือเหมือนอย่างกูมึงไง กูไม่กลัวมึงหรอกเอาสู้กันนะไม่มีที่สิ้นสุดหรอกจะเป็นอย่างนั้นนะ เขาจะด่าก็ให้เขาด่าไปเขาจะว่าเขาว่าไปเรานั่งยิ้มเฉย ความทุกข์ไม่เกิดกับใจเรา คนด่าเหนื่อยนะมันก็หนีหรอก หนีเราไปทุกข์อยู่คนเดียวนั่นเราก็หัวเราะอย่างนี้นะ เรารักษาระดับจิตอย่างนี้ให้มันได้ รักษาจิตนั่งสมาธิไม่ใช่ว่านั่งจิตสงบเฉยๆนะ จิตสงบสงบไปถึงความโลภความโกรธความหลง อารมณ์ต่างๆ เวลากระทบ หูได้ยินเสียงไม่ดีเนี่ยอย่าให้มันเกิดอารมณ์ที่ไม่ดีขึ้นมารักษาจิตให้มันได้ อย่าให้มันโกรธ ไม่ใช่ว่าสงบ แต่จิตเฉยๆออกจากสมาธิแล้วยังมีความโกรธอยู่ไม่ใช่ ออกมาแล้วยังมี สติมีปัญญารู้รอบอยู่เหมือนเดิม นะ นั่งอยู่ตรงไหนก็มีอยู่ตรงนั้น ถ้าทำได้อย่างนั้น ประเสริฐยิ่งเลย นี่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบว่าการทำบุญทำทานร้อยครั้งพันครั้งไม่เท่ากับรักษาศีลบริสุทธิ์ครั้งหนึ่ง รักษาศีลบริสุทธิ์ร้อยครั้งพันครั้งไม่เท่ากับนั่งสมาธิจิตสงบครั้งหนึ่งจิตสงบแล้วมันมีปัญญาอย่างนี้ ถึงเรียกว่าประเสริฐยิ่ง ได้บุญมาก นะ เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเราในสงบอย่างนี้ให้ได้อย่างนี้ แล้วจะมีสติมีปัญญารู้ทันตัวกิเลส ระงับความโลภความโกรธความหลงให้มันได้ กระแสมันเกิดขึ้นมาต้องมองดูโทษมัน คนที่เขาด่ากันเรา หรือคนที่เขาด่ากันน่ะ จิตใจของเขาเป็นยังไง จิตใจของเขาขุ่นมัวเศร้าหมอง จิตใจตกต่ำ ถ้าเปรียบแล้วก็คืออยู่ในนรก เราอะเปรียบเทียบยังไงอะจิตของเรามันเบิกบานแจ่มใสเหมือนกับเทพเทวดา ยังจะลงไปอยู่กับเขาเหรอ จากไปไหมนรกอะเราเป็นเทวดาอยู่ สมมติเป็นเทวดาอยู่เนี่ยอยากไปกับเขาหรือเปล่า ถ้าไม่อยากไปอย่าให้ใจมันลอยไปกับเขาสิ คือใจนี่มันจะพาไป จิตมันจะพาไป ให้รักษาใจหลวงพ่อเพ็งท่านก็พูดย้ำอยู่เรื่อย เรื่องใจเรื่องใจเนี่ยตั้งแต่เทศเลยจนจบ เอาแต่ใจอยู่อย่างนี้แหละ รักษาใจเรานี่แหละ รักษาจิตตัวนี้แหละ จิตก็คือใจใจก็คือจิตรักษาอยู่ตรงนี้แหละ ระหว่างรักษาเอาไว้ได้ยินอ่ะได้ยินเฉยๆอย่าไปพลอยตามอารมณ์ต่างๆเสียงดีเสียงไม่ดีไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ได้ยินก็ฟังไปผ่านไป เอามาพิจารณาให้มันดี เสียงที่ไม่ดีก็ ทำไมถึงมันไม่ดี ทำไมเขาถึงด่ากันทะเลาะกันวิวาทกัน ก็เพราะเขามีกิเลส มีความโลภความโกรธความหลงอิจฉาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เขาไม่เคยปฏิบัติธรรม ไม่เคยฝึกจิตฝึกใจเขาถึงเป็นอย่างนี้พวกนี้ตายไปแล้วเป็นยักขินี จิตใจมันเศร้าหมอง เรายังอยากจะไปเป็นอยู่เลยยักขินีนะ ไม่มาเกิดง่ายนะยักขินีนะ <laughs> ยักขินีก็คือผี มี พระองค์หนึ่งเรียกผีมา เรียกผีมาถาม อยู่ที่ไหน อยู่โน่นแหละที่ดงโน่นน่ะ มาอยู่นั่นนานหรือยังสองหมื่นปีแล้ว <laughs> อายุผี สองหมื่นปีแล้วก็ว่า โอ้โหมันไม่ใช่ธรรมดา ผีเนี่ยมันอายุยืนยาว แต่พวกเราเป็นเทวดา ก็ให้มันยืนยาวได้เหมือนกัน ผีมันยาวได้เราก็ยาวได้เหมือนกันนะ เขาตกอยู่ในทุกข์เราก็อยู่ในสุขเอาจะเอาอะไรอ่ะ รักษาระดับจิตให้มันได้ ส่วนมากก็พอได้ยินไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แวบไปหาเขาได้ อยู่ในบ้านก็ไปโผล่ ที่ประตูเนี่ยใครมันทะเลาะกันเนาะพอเขา พูดเสียดสีมาถึงเราเราแค่ดูเฉยๆมันยังมาเสียดสีหาเราอยู่ <laughs> เก็บมาคิดมาปวดอยู่ที่บ้านอีกอย่างนี้ก็มีเลยคนแสไปฟัง แทนที่จะเอามาเป็นธรรมะสอนเรา ได้ยินแล้วเอามาเป็นธรรมะ เอามาพิจารณา มาสำรวจตรวจตาดูว่า จิตของเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มีกระแสอะไรหรือเปล่าอยู่ในจิตเนี่ย เมื่อกระทบแล้วมันเป็นยังไง อารมณ์ของเรามันเป็นยังไงมันร้อนวูบๆขึ้นมาหรือเปล่า มันมี สิ่งที่จะตอบโต้หรือเปล่ามีสิ่งที่ต้านหรือเปล่า ถ้ามันยังเกิดวูบวาบว่าคิดจะตอบจะโต้อยู่นั้น แสดงว่าเราไม่มั่นคงแล้ว ให้กำหนดจิตเข้าไป จนมันเย็นปกติ อย่างที่อยู่บ้านมีลูก โกรธให้ลูกมีสามีโกรธให้สามี เราเอามานึกไปคิดเสียก่อน เนื้อเข้าไปเสียก่อน เสียงที่ไม่ดีนี่ คือเสียงเปรตเสียงมาร เสียงที่ไพเราะ คือเสียง เทพเทวดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจะ หลงกลมันอยู่เลย เอามาพิจารณาอย่างนี้ เมื่อมันรู้แล้วมันจะปล่อยวางของมันไปเอง ฝึกมันอยู่เรื่อยๆมันก็เป็นนิสัยอ่ะ ถ้าเราไม่ฝึกมันไม่เป็นเนี่ยนิสัย เหมือนกับเราเคยอาบน้ำก่อนจะนอน ถ้าวันไหนนอนไม่อะไรอาบน้ำมานอนไม่หลับนะเหนียวตัวเหนียวตัวเนาะหงุดหงิด ผลสุดท้ายก็ลุกมาอาบน้ำ เพราะมันเคยชิน ฝึกจิตฝึกใจเหมือนกัน ทานอาหารเคยทานเวลาไหนถ้าเลยเวลาแล้วจะปวดท้อง บางคนเป็นอย่างนั้น ถึงเวลาจะต้องทาน คือเราฝึกให้เป็นเวลา จิตของเราเราเคยฝึกอยู่เรื่อย ฝนอยู่เรื่อยขัดเกลาอยู่เรื่อยมันก็ยิ่งสะอาดไปอยู่เรื่อยๆ สติปัญญาก็ยิ่งเกิดขึ้นเกิดขึ้นผ่องขึ้นผ่องขึ้น ปัญญาก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น กิเลสตัวไหนมันจะมาสั่งการได้เราก็ท้าทายมันเลยนะ นี่ถ้าเรามีสติควบคุมแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนะขอ ให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ได้ มาบำเพ็ญกุศลในคืนวันนี้ จง ขอถวาย ธรรมะ ที่พวกเราได้ปฏิบัติบูชา หลวงปู่เจี๊ยะ ในค่ำคืนวันนี้ ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ ขอให้หลวงปู่เจี๊ยะจง เจริญรุ่งเรืองอยู่ตลอดกาล ไม่มีว่าคำว่าเศร้าหมอง เมื่อท่านหลุดพ้นไปแล้วก็ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงมีส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้รู้แจ้งตาม หลวงปู่เจี๊ยะ ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ของพวกเราทั้งหลาย นั้นเถิด